ครับก่อนกลับ พามาดู ตลาดดอนหวายครับก่อนกลับบ้าน พามาดูของอีก นี่ครับตลาด เพชรเบเกอรี่ มาตรงนี้ก็จะมีนี่ครับเบเกอรี่มี ปลาสลิด ปลาทูนึ่งครับ แม่สงวนปลา เก้งต้มเค็ม อ๋อมีหลายร้านเลยเจต้อย อืม เป็ด ทั้งของทั้งคนนะครับ
ไม่ได้คนเยอะเท่าไหร่ ธรรมดานี่ต้องค่อยๆเบียดเข้าไป
ได้เลยนะคะ สี่สิบสามกล่องร้อยเลยค่ะชิมได้จ้าผัดใหม่ทำใหม่ค่ะ
ปลาช่อนถุง
ได้นะคะมีของมะนาว กล่องร้อยจ้า
เอ้านี่สามสิบบาทเมี่ยง เอาแบบนี้ เมี่ยงเมี่ยง แล้วค่อยมาเอาครับเมี่ยงสามสิบเองครับ อยู่นู่นสี่สิบห้าครับพันธุ กรอ อันนี้หน่อไม้ ต้ม
ขอเชิญ ท่องเที่ยวเชิญชวนนั่งเรือรับลมชมวิวกับเราทีมงานบริการเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุคค่ะ
อ๋อนี่เหรอแม่มาซื้อนี่ป้าไข่ดังนะลูกเอาไหมเอาไปกิน
เอาขอเชิญชวนให้ทุกท่านแวะชมนะคะ
ไปซื้อปลาร้านยายนู่นน่ะ ปลาต้มเค็มอ่ะเจ้าเก่าเจ้าเก่า เจ้าเดิมเจ้าเก่าเจ้าเจ้าเจ้าโบราณ
นะเค้กลูกตาลเค้กฝอยทองรวมได้นะคะหม้อแกงไข่ก็รวมได้นะคะพี่ คอฟฟี่เค้กค่ะพี่อร่อยนะ แวะดูก่อนค่ะหนมปูไข่นึ่งใหม่ๆเลยนะจ๊ะ สามห้าสามมาร้อยเลยค่ะ เค้กลูกตาลเค้กฝอยทองรวมได้นะพี่นะแวะดูก่อนนะ
ต้องร้านป้าไข่เท่านั้น
บราวนี่ช็อกโกแลตค่ะพี่รวมได้หมดนะคะ สามห้าสามมาร้อยค่ะกิน
เขามาเขาจะคือร้านนี้เท่านั้นอ่ะ เพราะคนเริ่มเยอะแล้ว ตรงนี้ก็กับข้าว แต่ข้างในไม่ค่อยมี แมงวันเท่าไหร่ เอาเดินเร็ว มะม่วงแช่อิ่ม ขนม ผิงขนมผิง ขนมจีบ ปลาหมึก เส้นครับ ไม่เส้นก็มีครับ
รู้สั่งไปแล้วอะไรตอนนี้
เป็ดพะโล้ครับนี่เป็นถังเลยพะโล้
อืม
พะโล้เป็นถังเลย สี่ร้อยแปดสิบบาทต่อตัวครับ
อืม อย่างนี้ตัว เลือด ตอนนี้คือโอ้โหเนี่ย
ใครไม่ชิมถือว่ามาไม่ถึงนะแม่มาถอยหลังมานี่มา
แกงหวยขวดละยี่สิบ
ไม่จับถึงเรานะ
น้องอยากหา
อืม มาจับใช่ไหม แล้วน้ำยา น้ำยาอยู่ข้างใน ไปกินก๋วยจับก่อนใช่ไหม น้ำยาอยู่ข้างในสุด โย
หอยจ้อ สีไข่ ลุงแกะ
พี่นี่เนี่ยเหรอ ร้อยเดียวคุณพี่เอากี่แพ็คดีเลือกได้เลย เลือกได้เลยจ้ะ
ลุงแกะปลาทูมัน
ผมซีนไม่ให้แม่ช้ำเลยเนี่ยซีนนี้ แพ็คไหนเลือกกันได้ ปลาใหม่นะไม่ต้องกลัวที่นี่อ๋อไม่แตก ท้องเหรอ เพิ่มเลยค่ะ เนี่ยหมดจริงๆแล้วไม่มีแล้วเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยมีหน้าร้านกันเนี่ย เฉาก๊วย เฉาก๊วยจ้ะ
อืม
แก้ร้อนในนะเฉาก๊วย
ซื้อไปเยอะยังอ่ะ
เดี๋ยวมากินก๋วยจั๊บก่อน
แก้ร้อนในขับพิษในร่างกายเลยไม่ต้องกลัวเฉาก๊วย
อืม
ของแท้ ดีจ้ะขอบคุณมากๆเลยครับ อ่าด้านนี้นะจ้าพี่ด้านนี้เลย้แล้ว
โอ ทำไมแน่นเงี้ย ฮะ เออว่าจะไปดูปลานั่นไปไม่ไปละ
อะไรปะ
ปลาไม่ได้มีอยู่ตรงโน้นหรอเมื่อกี้
ข้างในอ่ะ
ไม่คนละ คนละร้าน
เนี่ยแหละแม่แม่สงวนกับพี่น้องกันนะถ้าของแม่สงวนนะ ไม่ใช่ป้าต้อยนะแม่
ทอดมันปลากาถอยแล้วครับคนเยอะครับไปไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
อร่อยที่สุดอยู่ตรงนี้กันได้เลยจ้ะพี่แค่หน้าร้านกันแล้วจ้ะเปิดกล่องเปิดเตาแล้วจ้า ชอบมันแค่หน้าร้านแล้วนะจ้า
ขออนุญาตถอยครับ
อ่าเราซื้อกันก่อนค่ะพี่ของฝากดอนหวายจ้า
ตรงนี้
ขออนุญาตแจกทุกคนเลยค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ
นี่ครับบรรยากาศข้างในครับ ตลาดดอนหวาย
น้องบอกอย่าให้โตขึ้นนะ ใต้ตรงกลาง
น้ำพริก
สามห้าสามร้อยค่ะรวมได้ทั้งร้านนะหม้อแกงไข่ก็รวมได้นะคะ ได้ค่ะหยิบได้ค่ะ แล้วเดินมาค่ะ
เยอะจริงๆครับเยอะจริงๆ
ขอเชิญนะคะมาล่องเรือท่องเที่ยวล่องท่องท่าจีนรับลมชมวิวกับศรีสวัสดิ์ย้อนยุคค่ะ สอบถามสำรองจองที่นั่งกันได้นะคะที่เรือขนาดใหญ่ลำใหญ่นั่งสบายๆตรงนี้เลยบนเรือเรามีโต๊ะเก้าอี้พร้อมมีห้องน้ำในตัวเรือค่ะล่องท่องลำน้ำรับลมชมวิวกัน เชิญนะคะจองบัตรกับศรีสวัสดิ์ย้อนยุคในรอบ
วัดไร่ขิง
เที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่ง
เอานี่ก่อน เมี่ยง
โปรแกรมการล่องเรือรอบเที่ยงครึ่งนะคะ
เอาไหม ไม่รู้ เอาไหม สามสิบเอง ไม่อยู่อยู่บ้านเรามันแพงไง ชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่สิบบาท
แล้วสามารถเอาไปแช่ได้อีกไหม มีพื้นที่ว่างไหม อ่ะหนูเอาน้ำที่ไม่ได้น้ำสิงสิน้ำเปล่าอ่ะไปแช่ได้เลยมันขายได้เหมือนกัน นี่มันเพิ่งจะเพิ่งครึ่งวันเองขายได้อยู่เดี๋ยวมันไม่ถ้ามันไม่เย็นคุณจะขายไม่ได้
นะคะ เดียวนะคะ
ปลาแดดเดียวสองร้อยหกสิบ
โลละเจ็ดสิบแต่ให้สองโลร้อย แม่ค้าแล้วแต่จะขายนะ เพราะว่าเผื่อเองไม่ได้ซื้อมาจะขายก็ขายสองร้อย
รับอะไรดีครับ
ขาหมูขาเป็ด ฮะ เอาไหมเอาไหม ฮะ
จะกินก็ซื้อ
เอาไหม ไม่เอาก็ไปเอาก็ไป ต้มเค็มร้อยเนื้อ
ซื้อกลับบ้านแม่ผมเนี่ย
เขาซื้อเยอะแล้ว ซื้อไปเยอะแล้ว
อย่าให้มันโดนลมเพราะว่าตัวนี้ปรุงกินมันสดนะแค่เย็น
นี่นี่เดินไปดู เดินไปก็ออก ไข่เป็ดเค็ม ไก่ย่าง ปลาทูนี่เยอะครับเพราะอยู่ใกล้ ตลาดแม่กลองใกล้แม่กลอง แคบหมู สลัด ไข่เค็ม น้ำพริก เดินไปลูก มะม่วงหาวมะนาวโห
แขนไม่เอา
ผักสดก็มีครับนี่ เนี่ย ผักสด มะนาว ออกแล้วครับเจอทางออกแล้ว ตรงไป
แม่ค่ะ ดูกันได้นะคะ
เจอเลยค่ะล่องเรือท่องเที่ยวสอบถามกันได้นะคะมาจับมาจองเป็นเจ้าของที่นั่งลงเรือตรงนี้ได้เลยเส้นทางใกล้ๆค่ะนะคะระยะทางใกล้ๆกันค่ะนะคะเที่ยงครึ่งกับเราตรงนี้เชิญได้นะตอนนี้เหลือเวลารอคอยนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวเรือของเราจะปล่อยออกจากท่าเรือแล้ว
สามห้าห้า
สำหรับสนใจจองบัตรจองตั๋วลงเรือกันได้ค่ะนะมาเลยค่ะ
อะโวคาโด มะขามป้อม ไหนป้าป้าเอามะขามป้อมไหม
ได้เลย
ไหนป้า มะเขือเทศราชนีโอ้นี่มะขามมะขามป้อมลูกเบ้อเริ่มเลย พันธุ์อินเดีย
ไม่เจ็บเลยได้ไหม
อ๋อซื้อมะนาว แม่ซื้อมะนาว หกสิบบาท
ช่วยป้าถือหน่อย อะไรเบาๆอ่ะถือขนมให้ป้า
มัน หนูมะขามป้อม ลูกเริ่มเลย
อันนี้เนื้อ
ทุเรียนครับ
แต่คุณแม่อยากทานกรอบกว่านี้หรือนุ่มประมาณนี้
ห่อละเก้าร้อยหกร้อยแปดร้อยครับทุเรียน แห้งพริก ลิ้นจี่ เลี้ยวขวาลูกเลี้ยวขวา เออเลี้ยวขวาทางออกนั่นแหละ ฮะ ไม่เอาอ่ะ เจ้าเหรอ แม่เขาอยากกินส้มโอ มาเดินไปเดินไปเดินไป นู่นเดินไปก็มีเขาเออ เฮ้ยนี่ไง นี่ไงช้างแกะช้าง
ช้างแกะช้างกะ
ช้างแกะช้างกะ ต้นเท่าไหร่ครับ
มีแปดสิบมีร้อยมีร้อยยี่สิบ
อืม
อันนี้ลงท้ายได้ใช่ไหม ลง
ไปปลูกต้นตรงนี้
เริ่มร้อนแล้วครับ นี่มะม่วงแถวบ้านเราไม่มีแล้วนะ มะม่วงแบบนี้ไม่มีแล้วนะ หมดหน้าแล้ว
รับเลยจ้าดูก่อนเลยจ้า
แรด เขียวสาวรสเขียวหวาน
ว่างหวานหวานจ้า ม่วงชมพู่แรดไหมจ้า
อกล่องหวานเจี๊ยบ ผลไม้
เลือกได้นะคะผลไม้ไหมคะ เบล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  เลือกได้นะคะ
<laughs> เอาจะเอาไหมล่ะส้มโอ นี่ไปทางนี้ ไปนี่เลี้ยวซ้าย จะเอาส้มโอก็ไปเอาสักลูกสองลูก นี่เอาเป็นที่ปอกแล้วก็มี ที่ปอกแล้วก็มีส้มโอครับ ขาวน้ำผึ้งลูกละร้อย ทองดีสามลูกร้อย
หวานเนาะหวานเนาะหวานค่ะ ตรงสะพานอ่ะ หน้าเมซอนก็มีค่ะ
ตรงตรงไปไปตรงนี้ดีนะ
หน้าเมซอนใกล้กว่า
นี่พี่เขาบอกไปนี้เนี่ยหน้าเมซอน
แบงค์ห้าสิบ
หน้าเมซอน กาแฟ ไป ไปบอกให้มาไม่มาโอ้
ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้กันครับ ตลาดน้ำดอนหวายครับ